The Ice Road เริ่มต้นด้วยการวางตัวเป็นภาพยนตร์แนวกู้ชีพแบบเต็มตัว ทยอยอัดอุปสรรคให้กับตัวละครเป็นระยะ ทุกความอันตรายที่ตัวละครต้องเผชิญทำให้ภาพยนตร์เกิดแอคชั่นอันเร้าใจขึ้นอยู่ตลอดเวลา แต่แม้จะพยายามฉีกตัวเองออกจากกรอบขนาดไหน แต่ก็ยังไม่วายจะวกกลับมาหาความเป็นหนังบู๊ของเลียม นีสันเต็มไปด้วยฉากแอคชั่นที่ยิงยาวแบบ non-stop ด้วยการเปลี่ยนโทนจากภาพยนตร์กู้ชีพให้กลายเป็นภาพยนตร์แอคชั่นล่าล้างแค้นในช่วงท้ายเรื่อง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ The Ice Road เหยียบระห่ำฝ่านรกเยือกแข็ง หลังจากการระเบิดของเหมืองเพชรในประเทศแคนาดาทำให้มีคนงานติดอยู่ข้างในเหมืองเป็นจำนวนมากนะครับ ไมค์คนขับรถบรรทุกตกลงรับงานเสี่ยงตายด้วยการขับรถขนอุปกรณ์ขุดเจาะผ่านเส้นทางเหนือมหาสมุทรที่กลายเป็นน้ำแข็งเพื่อช่วยเหลือคนงานทุกคนที่ติดอยู่ในเหมืองก่อนที่ออกซิเจนของพวกเขาจะหมดลง หลังจากวนเวียนอยู่กับการรับบทเป็นอดีตสายลับมือสังหารรวมถึงทุกสายอาชีพที่เชี่ยวชาญการต่อสู้มายาวนานกว่า 10 ปีนะครับนักแสดงอย่างเลียม นีสันก็ได้เปลี่ยนบทบาทของตัวเองแบบจริงๆสักทีกับภาพยนตร์เรื่อง The Ice Road เหยียบระห่ำฝ่านรกเยือกแข็ง ซึ่งเจ้าตัวนะครับก็ได้สลัดภาพสายลับมากฝีมือมาเป็นคนบ้านนอกที่มีอาชีพเป็นคนขับรถบรรทุกครับ นอกจากนี้ภาพยนตร์ยังสามารถมอบความรู้สึกที่แตกต่างจากหนังบู๊ของเลียม นีสันในยุคหลังได้พอสมควรทีเดียว The Ice Road เริ่มต้นด้วยการวางตัวเป็นภาพยนตร์แนวกู้ชีพแบบเต็มตัวครับกับการนำเสนอภารกิจที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ของตัวละครเมื่อเหมืองเพชรแห่งหนึ่งเกิดระเบิดนะครับจนทำให้ชั้นหินเนี่ยถล่มลงมาปิดทางออกจนหมดนะครับและจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ขุดเจาะที่มีน้ำหนักมากถึง30 ตันเนื่องจากสถานที่ไม่เอื้ออำนวยนะครับทำให้ไม่สามารถขนส่งอุปกรณ์ดังกล่าวทางอากาศอย่างเร่งด่วนได้ หนทางเดียวที่จะช่วยชีวิตคนงานเหมืองให้ทันเวลาก็คือการขนส่งทางภาคพื้นดินด้วยรถบรรทุกบนเส้นทางเหนือแม่น้ำทะเลสาบและมหาสมุทรที่เป็นน้ำแข็ง ภาพยนตร์มีองค์ประกอบที่น่าสนใจมากมายนะครับโดยเฉพาะกับการนำเสนอปัญหาต่างๆที่พร้อมจะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักของรถบรรทุกที่มากเกินไปก็พร้อมจะทำให้น้ำแข็งแตกอยู่ทุกเมื่อซึ่งก็เสี่ยงต่ออุบัติเหตุที่อันตรายถึงชีวิตสภาพอากาศอันเลวร้ายและก็คาดเดาไม่ได้หากแดดร้อนเกินไปนะครับก็อาจจะทำให้น้ำแข็งละลายจนไม่อาจรับน้ำหนักรถบรรทุกได้ไหว แต่หากเกิดพายุหิมะก็จะยิ่งทำให้ทัศนวิสัยแย่ลงไปอีก รวมถึงการแข่งขันกับเวลาเมื่อออกซิเจนของคนงานในเหมืองลดน้อยลงอยู่ทุกวินาที ทุกความอันตรายที่กลุ่มตัวละครต้องเผชิญนั้นทำให้ภาพยนตร์เกิดแอคชั่นอันเร้าใจอยู่เป็นระยะ รวมถึงยังได้เห็นวิธีการแก้ปัญหาต่างๆของกลุ่มคนขับเมื่อต้องซิ่งรถบรรทุกบนธารน้ำแข็ง ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกตาและก็ไม่ได้มีให้เห็นบ่อยนักครับ นอกจากความระทึกของภารกิจกู้ชีพแล้ว The Ice Road ยังแฝงมุมดราม่าของตัวละครเอาไว้ด้วยเช่นกันนะครับ ไล่มาตั้งแต่ตัวละครหลักอย่างไมค์ซึ่งต้องดูแลน้องชายอย่างเกอร์ตี้ ทหารผ่านศึกจากสงครามอิรัก ซึ่งป่วยเป็นโรค PTSD แทนทูมือขับรถหญิงที่อาสาทำภารกิจนี้เนื่องจากพี่ชายของเธอเป็นคนงานที่ติดอยู่ในเหมือง รวมถึงกลุ่มคนงานที่กำลังจะขาดอากาศหายใจ และก็เริ่มจะหันมาต่อสู้กันเองเพื่อเอาชีวิตรอด แต่นอกจากประเด็นใหญ่อย่างความสัมพันธ์ระหว่างไมค์และเกอร์ตี้ที่ถูกต่อยอดไปจนจบเรื่องแล้วนะครับ ประเด็นรองๆของหนังเนี่ยกลับถูกใช้อย่างทิ้งขว้างและไม่เกิดประโยชน์เท่าไหร่นักครับ รวมถึงประเด็นอื่นๆนะครับที่ตัวหนังเปิดเอาไว้อย่างไร้เหตุผล เช่นแทนทูกับประเด็นเรื่องเชื้อชาติและการประท้วงเพื่อสิทธิของเธอ รวมถึงจิม หัวหน้าทีมที่รู้จักกับคนงานเหมืองทุกคน และเลือกจะนำทีมด้วยความสมัครใจ แต่เรื่องราวเหล่านี้นะครับกลับไม่ได้ถูกสานต่อและก็ถูกปล่อยให้เลือนหายไปอย่างน่าเสียดายครับ สิ่งที่น่าขำขันก็คือแม้ The Ice Road จะพยายามฉีกตัวเองออกจากกรอบขนาดไหนนะครับ แต่ก็ยังไม่วายครับที่จะวกกลับมาหาความเป็นหนังบู๊ของเลียม นีสันอีกครั้ง ด้วยการเปลี่ยนโทนจากภาพยนตร์กู้ชีพ ให้กลายมาเป็นภาพยนตร์ล่าล้างแค้นในช่วงท้ายเรื่อง เต็มไปด้วยฉากแอคชั่นยิงยาวแบบ non-stop พร้อมกับพายุหิมะถล่มกองทัพนักฆ่ารับจ้าง และวายร้ายหลักของเรื่องที่ตายยากตายเย็นซะเหลือเกินครับ แต่แม้จะยิงยาวกว่า 40 นาทีนะครับฉากแอคชั่นของหนังกลับถ่ายทอดออกมาได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก เนื่องจากต้องอ้างอิงกับคาแรคเตอร์ของตัวละครที่เป็นเพียงคนขับรถบรรทุก ไม่มีฝีมือทางการต่อสู้ ในขณะที่ฝั่งตัวร้ายเองนะครับก็จู่โจมอย่างไร้เหตุผลและก็ไร้กลยุทธ์ ไม่มีความน่ากลัวหรือว่าน่าเกรงขามแต่อย่างใดครับ จึงทำให้ทุกอย่างนะครับออกมาดูประดักประเดิด และเทียบไม่ติดกับสถานการณ์คับขันของการขนส่งอุปกรณ์ขุดเจาะในช่วงต้นเรื่องครับ อย่างไรก็ดีนะครับภาพยนตร์เรื่อง The Ice Road เหยียบระห่ำฝ่านรกเยือกแข็ง เป็นหนังที่ดูสนุกกว่าหนังแอคชั่นของเลียม นีสันในยุคหลังๆอยู่พอสมควรนะครับ การได้เห็นเลียม นีสันเปลี่ยนบทบาทบ้างก็สร้างความสดชื่นให้กับผู้ชมได้มากทีเดียว น่าเสียดายครับที่ตัวหนังเนี่ยไม่เลือกจะฉีกแนวไปอย่างสุดทาง และก็เลือกจะเดินตามสูตรสำเร็จมากเกินไปสักหน่อยครับ อีกหนึ่งจุดสังเกตก็คืองานสร้างของภาพยนตร์ยังมีปัญหาอยู่บ้างนะครับ โดยเฉพาะกับงานคอมพิวเตอร์กราฟิก ที่คุณภาพยังห่างกับภาพที่ถ่ายทำจริงมากเกินไปสักหน่อย หาก The Ice Road เหยียบระห่ำฝ่านรกเยือกแข็ง ได้รับทุนสร้างที่สูงกว่านี้นะครับ ก็น่าจะทำให้ภาพยนตร์สนุกและก็น่าติดตามมากขึ้นตามไปด้วยครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง The Ice Road เหยียบระห่ำฝ่านรกเยือกแข็ง ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ ปัญหาสุขภาพจิตและการรักษาอย่างถูกวิธี แม้ว่าประเด็นนี้จะไม่ได้โดดเด่นหรือว่าเป็นประเด็นหลักของภาพยนตร์นะครับ แต่ผมกลับรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ควรจะหยิบยกมาพูดถึง เนื่องจากมันสามารถเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันของทุกคนได้เป็นอย่างดีครับ โดยตัวหนังเล่าประเด็นนี้ผ่านความสัมพันธ์ของพี่น้องอย่างไมค์และก็เกอร์ตี้ เกอร์ตี้นั้นเคยเป็นทหารและก็เคยร่วมรบในสงครามอิรัก จึงทำให้เขามีอาการป่วยเป็นโรค Post Traumatic Stress Disorder หรือว่า PTSD ครับ ซึ่งเป็นอาการผิดปกติทางจิตใจ หลังจากผ่านประสบการณ์รุนแรงหรือว่าอันตรายที่สุดในชีวิต โดยมันทำให้เกอร์ตี้ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ ขาดสมาธิ และมีปัญหาด้านการสื่อสารครับ จากฮีโร่ในสงครามอิรัก กลับตกเป็นเบี้ยล่างของสังคม ด้วยสภาวะที่ไม่ปกติของเกอร์ตี้ทำให้เขาใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก เขามักจะถูกกลั่นแกล้งและก็ถูกรังแกอยู่เสมอ แม้ว่าเขาจะมีฝีมือในงานช่างและเชี่ยวชาญในการซ่อมเครื่องยนต์เป็นอย่างมาก แต่ก็กลับถูกมองข้ามเพราะบุคลิกที่ผิดแปลกของเขา โดยเกอร์ตี้อาศัยอยู่กับไมค์ผู้เป็นพี่ชาย ซึ่งอาการป่วยของเกอร์ตี้ก็กระทบกับชีวิตความเป็นอยู่ของทั้งสองอย่างรุนแรง โดยพวกเขาทั้งคู่ต้องเปลี่ยนงานถึง 11 แห่งนะครับในช่วงระยะเวลาเพียงแค่ 8 ปีเท่านั้น เนื่องจากเกอร์ตี้ไม่สามารถปรับตัวเข้ากับสังคมใหม่ได้ แม้ว่าไมค์จะรักเกอร์ตี้ขนาดไหนก็ตามนะครับ แต่ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าความผิดปกตินี้ส่งผลกับความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องด้วยเช่นเดียวกัน โดยไมค์ต้องพยายามอย่างหนักนะครับในการดูแลเอาใจใส่เกอร์ตี้ที่แม้แต่จะสื่อสารให้ชัดเจนยังทำไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับ ในขณะเดียวกันมันก็ยิ่งทวีความห่างเหินขึ้นภายในจิตใจของไมค์เมื่อเขาเริ่มรู้สึกครับว่าน้องชายของตัวเองเป็นภาระผูกพันจนตัวเขาไม่มีอิสระและก็คุณภาพชีวิตที่ดีได้ ซ้ำร้ายนะครับยังส่งผลกับความไว้เนื้อเชื่อใจกันในระยะยาวเพราะแม้ว่าไมค์จะรู้ดีครับว่าเกอร์ตี้เก่งขนาดไหนในงานที่เขาทำนะครับแต่เมื่อถึงสถานการณ์ฉุกเฉินไมค์กลับไม่ได้ให้เกอร์ตี้ตัดสินใจในสิ่งที่เขาถนัดเนื่องจากเขาเชื่อว่าอาการป่วยของเกอร์ตี้ทำให้วิธีคิดและการตัดสินใจของเขามีปัญหา ความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันนั้นยิ่งบั่นทอนความสัมพันธ์อันแนบแน่นของทั้งคู่ให้มีปัญหามากขึ้นไปอีกครับ อย่างไรก็ดีนะครับจุดสำคัญของประเด็นนี้เกิดขึ้นในช่วงต้นเรื่องครับหลังจากที่ไมค์ถูกไล่ออกจากงานเพราะปกป้องน้องชายของเขาไมค์จึงตัดสินใจพาเกอร์ตี้ไปพบแพทย์เฉพาะทางเพื่อทำการบำบัดให้เกอร์ตี้หายเป็นปกติครับ โดยไมค์ได้เปิดใจกับหมอนะครับว่าเขาทนดูแลเกอร์ตี้ต่อไปไม่ไหวแล้วและหวังว่าการรักษาจะช่วยให้เกอร์ตี้ยืนได้ด้วยขาของตัวเองอีกครั้ง แต่ด้วยองค์ความรู้ที่มีไม่มากพอนะครับทำให้ไมค์ฉุนขาดทันทีครับทันทีที่เห็นหมอเนี่ยมอบยาแก้เครียดและก็ยานอนหลับให้กับเกอร์ตี้ซึ่งเป็นหนึ่งในกระบวนการรักษาที่แพทย์เนี่ยวินิจฉัยเอาไว้แล้วครับโดยไมค์ไม่เชื่อครับว่าน้องชายของเขาจะต้องพึ่งยาเหล่านี้จึงทำให้เขาเลือกจะพาเกอร์ตี้ออกจากการบำบัดในทันทีครับ จะสังเกตได้เลยนะครับว่าความรักและความสัมพันธ์ของคนรักหรือว่าครอบครัวนั้นสามารถถูกทำลายได้ด้วยอาการป่วยที่เราไม่เชื่อว่ามันมีอยู่จริงครับ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนะครับที่องค์ความรู้ทางจิตเวชถูกตีแผ่มากขึ้นเราจึงได้เห็นอาการป่วยอย่างโรคซึมเศร้าโรคคลั่งผอมโรคไบโพล่าโรควิตกกังวลและก็อื่นๆอีกมากมายนะครับแต่น่าเศร้านะครับที่ยังมีบางคนเนี่ยไม่เชื่อครับว่าอาการเหล่านี้เกิดขึ้นจากความผิดปกติของสารเคมีในสมองพร้อมกับตราหน้าผู้ป่วยครับว่าเป็นคนอ่อนแอขี้แพ้ขาดความอบอุ่นและก็เรียกร้องความสนใจจนกระทั่งความเชื่อผิดๆเหล่านั้นวกกลับมาทำร้ายความสัมพันธ์ให้เลวร้ายลงไปอีก และที่สำคัญก็คือมันยิ่งตอกย้ำผู้ป่วยให้จมอยู่กับความทุกข์ที่อยู่เหนือการควบคุมความทุกข์ที่ไม่อาจจางหายไปด้วยการทำกิจกรรมของคนทั่วไปแต่เป็นความทุกข์ที่ไม่อาจหาสาเหตุได้ความทุกข์ที่บ่อนทำลายมวลอารมณ์และความสุขจนหมดสิ้นแต่ทุกอย่างสามารถแก้ไขได้จากการรักษาอย่างถูกวิธีครับซึ่งจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดของทุกกระบวนการก็คือการเปิดใจยอมรับครับว่าปัญหาสุขภาพจิตนั้นเป็นเรื่องที่มีอยู่จริงและมันอาจจะอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดก็ได้ ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่6คะแนนครับ จริงๆก็แอบเสียดายนะครับที่บทหนังเนี่ยยึดติดกับความเป็นหนังเลียม นีสันมากเกินไปหน่อยครับส่วนที่ดีของหนังจึงอยู่ช่วงต้นเรื่องซะเยอะซึ่งเป็นช่วงที่แปลกใหม่กว่าหนังเลียม นีสันในช่วงหลังๆนั่นเองครับนอกจากนี้พอบทหนังมาเปลี่ยนโทนในช่วงท้ายเรื่องจึงทำให้เห็นช่องโหว่เกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยทีเดียวครับ ขยับมาต่อที่งานสร้างนะครับผมขอให้ไว้ที่6คะแนนเท่านั้นครับอย่างที่บอกไปในรีวิวนะครับว่างาน CG ของหนังค่อนข้างมีปัญหาหลายๆฉากของหนังเนี่ยมีจินตนาการที่ดีนะครับแต่สุดท้ายก็ต้องมาตกม้าตายเพราะงาน CG ที่แปรผันตามทุนสร้างนั่นเองครับ ส่วนของนักแสดงนะครับผมขอให้ไว้ที่7คะแนนครับนักแสดงทุกคนก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับป๋าเลียม นีสันเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนบุคลิกให้แตกต่างจากหนังเรื่องอื่นได้อยู่พอสมควรเสียตรงที่เหล่าวายร้ายของเรื่องเนี่ยให้การแสดงที่มีมิติเดียวเกินไปสักหน่อยครับ ข้อคิดที่ได้นะครับผมขอให้ไว้ที่5คะแนนครับประเด็นในหนังก็พื้นๆนะครับไม่ได้มีอะไรโดดเด่นหรือว่าแปลกใหม่มากนักแต่ผมชอบการตีแผ่ด้านปัญหาสุขภาพจิตของหนังครับแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่ก็สามารถเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันของเราได้ดีมากๆส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับผมขอให้ไว้ที่7คะแนนครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าผมสนุกกับหนังมากกว่าที่คิดครับจากที่คิดว่าหนังน่าจะออกมาสไตล์เดิมๆแต่ช่วงครึ่งเรื่องแรกเนี่ยสนุกมากจริงๆนะครับในขณะที่ครึ่งหลังเนี่ยเลือกจะเน้นแอคชั่นแบบจัดเต็มซึ่งก็พอดูเอาบันเทิงได้แบบสบายๆครับ จากคะแนนทั้ง 5 ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง The Ice Road เหยียบระห่ำฝ่านรกเยือกแข็งได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ 6.2 คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Ice Road นะครับภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของเลียม นีสันก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment ในทุกช่องทางด้วยนะครับทั้ง Facebook Apple Podcast Spotify YouTube Channel รวมไปถึงสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง LINE ครับโดยทุกท่านสามารถค้นคำว่า Filmment แล้วก็กดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ